ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอน สิบแปด ปีสปสช.กำลังโตเต็มวัยและก้าวไกลเก่งกล้าไปกับการรักษาฟรีให้คนไทยทั้งชาตินะ <laughs> จะบอกให้
ข้างหลังดี ข้างหน้า
ดีกว่า
เดี๋ยวนี้เขามีศัพท์ใหม่ วัยรุ่นหนุ่มใหญ่ก็พูดได้โอ้โอ้
อุปสรรคขวากหนามทำให้เรา
แกร่งขึ้นนี่เห็นไหมครับ
รัฐบาลมั่นใจจัดงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองแสนล้านบาทให้สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.เอาไปบริหารจัดการดูแลป้องกันและรักษาพยาบาลฟรีให้กับประชาชนทั้งประเทศ
สุขภาพจะดีได้ด้วยดนตรีดอกไม้พระสมาธิ
ซึ่งนั่นเกินครึ่งเป็นพี่น้องเกษตรกรที่มีฐานะยากลำบากการดูแลกันนี้เริ่มตั้งแต่ในครรภ์ยันเชิงตะกอน
นี่คือความแข็งแกร่ง ใช่ไหมคุณหมอ ความสวยงามด้วยนะ มีศิลปะนะ ที่จะเดินต่อไป
สิบแปดปีของสปสช.
สิบแปด ปีนั่นคือวัยฉกรรจ์ถ้าเป็นคนนะนะหนุ่มฉกรรจ์เลย
หนุ่มฉกรรจ์เลย ครับผม
แล้วสปสช สิบแปด ปีนี่อย่างนั้นไหมครับ
โอ้โหยิ่งเป๊ะเลย ฟิตเต็มที่ฮะเดินหน้าเต็มที่ตอนนี้
เนาะ
ไม่ใช่อยู่ระบบรันอินละ
อ๋ออ๋อ
เพราะว่าฟิตทั้งแข้งขาสมองนะภายใต้การดูแลของกรรมการเต็มที่เลยตอนนี้
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ่า
ครับแล้วทีมงานที่เข้มแข็ง
จากจุด
ส่วนปีที่สิบเก้าและปีต่อๆไป
อุปสรรคขวากหนามยังมีไหมครับ
เรื่องปกติฮะในการทำงานโอกาสผิดพลาด
อืม
ก็ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดเพื่อพัฒนาต่อยอด
อ่า อ่า
เพราะงั้นเราต้องเอาความผิดพลาดมาเป็นบทเรียน
บางตอนมีก้าวพลาดก็ต้องไปเรียนรู้ป้องกันแก้ไข
สามสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคนอาจจะมองเราลบนิดนึง
เราสัญญากับประชาชนแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นแค่ชั่วคราวถาวรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ไปก็คือระบบบริการที่ดีขึ้นตามความคาดหวังของพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครและคนในประเทศเรา
อนาคตของเรา
เยอะแยะเบ่ง
เยอะแยะเบ่งบาน
นี่จึงเป็นอีกหน่วยงานที่จะช่วยพยุงและส่งเสริมสุขภาพคนไทยให้ก้าวเดินต่อไปอย่างกล้าแกร่ง
สรุปว่าเรา
จะเดินต่อไป
จะก้าวต่อไป
สุขภาพดีโอ้น้องพี่ต้องทำอย่าปล่อยให้โรคภัยขยำเราต้องทำทั้งกายทั้งใจ ถ้าร่างกายฟิตจะช่วยพิชิตโรคภัยสามสี่อจำไว้พี่น้องไทยจะแข็งแรง
ข่าวดีๆกับพี่คำรณสรุปอย่างนี้อย่างนี้ว่าเราต้องดูแลตัวเราเป็นอันดับแรกก่อนที่จะให้ใครเขามาดูจริงไหม
ทำทั้งกายทั้งใจ ถ้าร่างกายฟิตจะช่วยพิชิต
สิบแปดปีสปสช. แจ้งวัฒนะก
โรคภัย
ทมนะ
สามสี่อจำไว้พี่น้องไทยจะแข็งแรงเรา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 
<laughs> จะบอกให้